งานแสดงมุทิตาจิตทันตบุคลากร จังหวัดขอนแก่น ประจำปีพุทธศักราช 2568
หลายสิบปีที่พ้นผ่านการหมุนเปลี่ยน สู่เกษียณมุทิตา สง่าสม อุทิศจิต วิญญา น่าชื่นชม เพื่อเพาะบ่ม อุดมการณ์สานความดี ตรากตรำงานเลิศประจักษ์เป็นหลักฐาน พัฒนาหน่วยงานชาญวิถี สายใยปลูกผูกพันกันนานปี หลากหน้าที่ปรากฏผ่านกาลเวลา แสงทองส่องจรัสเรืองประเทืองก้อง รุ่งเรืองรองเกียรติดำรงทรงคุณค่า ผ่านเส้นทางอุปสรรคนับคณา หลอมชีวาปรารถนาพิสูจน์ตน ในวันนี้มวลมิตรสนิทพร้อม ไมตรีน้อมมอบรักประจักษ์ผล เพชรงามผ่านเจียระไนด้วยอดทน จึงก่อคนแกร่งพิสุทธิ์ดุจคีรี ขอไตรรัตน์จรัสนำธำรงฤทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์น้อมปรีเปรมเกษมศรี ไทยเทวาอวยมงคลดลสิ่งดี จะตุระพิษพรมีพิพัฒน์เทิน
ทันตบุคลากรจังหวัดขอนแก่น ผู้เกษียณอายุราชการประจำปีพุทธศักราช 2568 ทันตแพทย์หญิง วรลักษณ์ สรุจิกำจร วัฒนะ ทันตแพทย์เชี่ยวชาญ โรงพยาบาลขอนแก่น นางปิยวรรณ แก้วชเนตร เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขอาวุโส สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น นางกาญจนา ศรีปัญญา เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน โรงพยาบาลหนองสองห้อง นางอินทวาเจริญสว่าง ผู้ช่วยทันตแพทย์ โรงพยาบาลเปือยน้อย นางสว่างจิต สายโยธา เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองหญ้าแพรก นางสาวรัตนาสารบุญ เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน โรงพยาบาลขอนแก่น และนางสาวปิยมาพรเทพาขัน ผู้ช่วยเหลือคนไข้ โรงพยาบาลพระยืน คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร ด้วยรัก จากใจน้องๆทันตบุคลากรจังหวัดขอนแก่น